ทั่วอย่างที่เรารู้กันที่วัดศรีสุพรรณเจดีย์ที่พังถล่มมาช่วงเย็นเมื่อวานนี้เนี่ยนะฮะล่าสุดทางเจ้าอาวาสวัดศรีสุพรรณที่จังหวัดเชียงใหม่ก็เตรียมที่จะนิมนต์เจ้าอาวาสวัดธาตุคำนะฮะซึ่งเป็นปราชญ์พิธีกรรมล้านนาเนี่ยมาทำพิธีเขาเรียกว่าถอนขึดใช่ไหมฮะ
ถอนขึดใช่ค่ะทางเหนือเขาบอกว่า
อ่าขึดคือสิ่งอาเพศ
ขึดขึดคือไม่ดีอัปมงคลมีอาเพศนะคะ
อืม ครับ นี่ฮะพระธาตุที่พังถล่มลงมาจากฝนที่ตกลงมาแล้วก็อุ้มน้ำไม่ไหวเกิดรอยปริแยกนะฮะทางคณะกรรมการวัดเนี่ยเข้าไปเคลียร์พื้นที่แล้วก็จัดเจ้าหน้าที่ต้องเฝ้าระวัง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพราะว่าภายในเนี่ยพบพระธาตุพบพระพุทธรูปสำริดโบราณมีพระแก้วขาวอยู่ในซากปรักหักพังพระพุทธรูปบางองค์ก็เสียหายนะฮะเศียรหักบ้างอะไรบ้างแต่ว่าบางองค์เนี่ยยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์เพราะฉะนั้นวัดจะต้องนำไปเก็บไว้ในที่ปลอดภัยแล้วก็เชื่อว่ายังคงมีของมีค่าวัตถุมงคลต่างๆที่อาจจะยังหาไม่พบเพราะฉะนั้นต้องกันพื้นที่ปิดพื้นที่เอาไว้นะฮะเดี๋ยวชาวบ้านหรือว่าเซียนพระต่างๆเดี๋ยวจะลุกล้ำเข้าไปเพื่อไปหาวัตถุมงคลต่างๆนะฮะหลังจากประชาชนพอทราบข่าวก็มีประชาชนเนี่ยมาดูสถานการณ์กันเยอะเหมือนกันนะฮะทางพระครูพิทักษ์สุทธิคุณซึ่งเป็นเจ้าอาวาสวัดศรีสุพรรณท่านบอกว่าพระธาตุเจดีย์โบราณอายุเนี่ยถึงห้าร้อยยี่สิบสองปีนะฮะคุณผู้ชมก็คือถูกน้ำฝนเนี่ยมันซึมเข้าไปตามรอยแตกของอิฐจนพังเสียหายทั้งหมดเมื่อบ่ายเมื่อช่วงเย็นเมื่อวานนี้นะฮะเดี๋ยวบ่ายวันนี้ตอนบ่ายสามโมงจะนิมนต์พระครูอดุลศิลกิจซึ่งเป็นเจ้าอาวาสวัดธาตุคำของเชียงใหม่เป็นปราชญ์พิธีกรรมล้านนามาทำพิธีถอนขึดตามประเพณีล้านนาที่มีความเชื่อมานะฮะแล้วพอทำพิธีกรรมเสร็จปุ๊บ ซากอิฐทุกอย่างก็จะกลายเป็นอิฐปูนทรายธรรมดานะฮะจะไม่ได้เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์แต่หลังจากนี้เขาก็จะต้องทำพิธีเขาเรียกว่า สูตรถอน
ค่ะ
นะฮะเพื่อที่จะปัดเป่าอาเพศอัปมงคลออกไปแล้วก็จะต้องทำพิธีสมโภชสร้างพระเจดีย์ขึ้นมาทำพิธีสมโภชใหม่นะฮะเพื่อจะได้เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำวัดต่อไป
ว่าสิ่งเหล่านี้มีเป็นมันมีอาถรรพ์หรือว่ามีความศักดิ์สิทธิ์อยู่ในตัว ถ้าเราบ่ถอนมันก็จะทำให้เกิดอาเพศ แต่ถ้าเราถอนเนี่ยวัสดุเหล่านั้นก็จะกลายเป็นหินเป็นอิฐเป็นดินเป็นทรายโดยที่ไม่มีความศักดิ์สิทธิ์ละ ตอนถ้าสร้างใหม่ก็จะทำพิธีสมโภชพุทธาภิเษกใหม่